คุณเนาะเขาก็คงรู้อยู่แล้วว่าไม่น่าเป็นคนที่ไม่น่าไปทาบทาม <laughs> เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่น่าไปทาบทามไม่น่าจะได้อะไร
แต่นามสกุลนี้ก็ไม่ได้มีผลในการเข้าพรรคก้าวไกลอะไร
ไม่มีเขาก็แต่เขาก็สงสัยเขาก็มีถามอะไรนี่แหละคือแบบเขาก็อาจจะช่วงแรกก็ตกใจอ้าวอยู่ดีมาทำไมเพราะอย่างนี้คือเขาก็รู้อยู่ว่าก็อย่างไอ้ช่วงปีที่ผมไปสมัครเนี่ยแน่นอนมันคือปี65มันเพิ่งผ่านการเลือกตั้งสกมาสักพักหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนเพื่อไทยมันที่หนึ่งอ่ะ แล้วคุณอาผมก็เป็นประธานสภากรุงเทพอ่ะ แล้วพอดีเขาน่าจะได้เจอทั้งคุณลุงคุณอาแหละก็เลยรู้อยู่แล้วว่าทั้งตัวคุณลุงเป็นประธานภาคกรุงเทพของเพื่อไทยคุณอาก็เป็นประธานสภาสกอีกเขาก็คงไม่คิดว่าอยู่ดีหลานคนหนึ่งจะเดินมาสมัครที่นี่ เขาก็มีตกใจบ้างอะไรเงี้ยอ้าวแล้วทำไมไม่ติดต่อที่นู่นทำไมไม่สมัครกับของทางนู้นล่ะอะไรเงี้ย ถ้าในอันเนี้ยผมเชื่อว่าไม่ค่อย ถึงแม้ว่าจะมีหลายๆคนนะพอสุดท้ายแล้วเนี่ยก็บอกว่ารู้จักคุณลุง หลายคนเหมือนกันโดยเฉพาะในถ้าเกิดของผมมา3เขตเราจะรู้จักบางเขตหลักสี่ฝั่งบางเขตเนี่ยจะรู้จักคุณลุงเยอะหน่อยแต่พอมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ไม่มีระบบหัวคะแนน ไม่ได้มีใครรู้จักมักจีที่เราจะไปใช้ให้มาเดินเป็นฐานเสียงอะไรให้เราได้เริ่มต้นแบบเหลือ set zero เลย เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยแล้วเผลอๆอาจจะติดลบด้วยเพราะว่าเปิดตัวช้าที่สุดของพรรค เปิดตัวช้าที่สุดเริ่มเข้ามาสู่การเมืองช้าที่สุด
กับคำว่าบ้านใหญ่เนี่ย เรารู้สึกยังไงกับคำนี้ไหมครับอย่างเช่นตระกูลวินชัยนันท์เนี่ยเป็นบ้านใหญ่ในกรุงเทพ ในความรู้สึกตั้งแต่เป็นเด็ก จนกระทั่งแบบโตมาเป็นผู้ใหญ่
พออยู่ในการเมืองตรงนี้แล้วนานๆเข้าผมก็ ชินๆเฉยๆ คือ อาจจะเป็นบ้านใหญ่ขึ้นในเชิงที่ว่าเป็นสสเป็นสก ตั้งแต่โอ้โหคุณลุงผมก็อยู่การเมืองแต่ปี28อ่ะ นี่ก็จะประมาณปีเกือบปีก็นี่68แล้วเนาะ67 68แล้ว40ปีแล้วอะไรเงี้ยก็ตัวแกเองก็เป็นมาหมดแล้วเป็นรัฐมนตรีเป็นสสเป็นสกแม้กระทั่งผมไม่แน่ใจสขแกเคยได้เป็นเปล่าแต่ก็คือก็น่าก็คงเป็นครบแล้วล่ะอะไรเงี้ยก็คงอยู่มานานแต่สำหรับผมก็ไม่ได้มองว่าบ้านใหญ่มันจะมีผลอะไรกับ การเลือกตั้งอย่าง